ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูไข่ยัดไส้นะคะ นี้ต้องเตรียมก็จะมีแครอท ถั่วลันเตาหรือถั่วหวาน มะเขือเทศ หอมใหญ่ ข้าวโพดอ่อน ไข่ไก่สองฟองนะคะ แล้วก็จะมีหมูสับ กุ้งค่ะ วุ้นเส้น กระเทียมสับ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย น้ำปลา ซีอิ๊วขาวหรือซอสถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ต้นหอมด้วยค่ะ กุ้งนี้เราก็จะเอามาหั่นให้เป็นลูกเต๋านะคะ แล้วก็จะมาหั่นผักค่ะ แครอทค่ะ เราก็จะปอกเปลือกออกก่อนนะคะ แล้วก็นำมาหั่นค่ะ ใช้แค่เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ ใช้ประมาณครึ่งหัวค่ะ ก็มะเขือเทศค่ะ ใช้ครึ่งลูกค่ะ ข้าวโพดอ่อนค่ะ เราก็จะปอกตรงส่วนหัวมันออกก่อนนะคะ ตามถ้วยด้วยถั่วลันเตาหรือถั่วหวานนะคะ ไปแล้วค่ะ ที่เหลือเราก็จะเก็บไว้ทำวันหลังนะคะ แล้วก็นำต้นหอมมาซอยค่ะ ร้อยค่ะ เราไปเตรียมทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ นำกระเทียมสับลงไปผัดจนหอม แล้วก็ตามด้วยหมูสับค่ะ รวนจนเกือบสุกค่ะ ด้วยกุ้งค่ะ แป๊บเดียว เราก็นำหอมใหญ่ค่ะ ลงไปผัดพอสุกค่ะ ด้วยแครอทค่ะ จะสุกช้ากว่าเพื่อนนะคะ ต้องใส่ก่อน จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยถั่วลันเตามะเขือเทศ แล้วก็ข้าวโพดอ่อนค่ะ ปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำปลาค่ะ แล้วก็ผัดจนเข้ากันนะคะ พอทุกอย่างสุกดีแล้ว ก็ ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ วุ้นเส้นนี่เป็นวุ้นเส้นสดนะคะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไส้ของเรา ก็จะมาทำไข่นะคะ สำหรับห่อไส้ค่ะ ปลาร่อนไข่จะใช้น้ำมันนิดเดียวนะคะ ปลาให้ทั่วกระทะค่ะ นี้ระหว่างรอเราก็มาตีไข่นะคะ กระทะร้อนแล้วมีน้ำมันอยู่ให้ตักน้ำมันออกนะคะ กระทะแห้งค่ะ แล้วก็เทไข่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเอียงกระทะไปมาค่ะ จนทั่วกระทะค่ะ เมื่อไข่สุกแล้วก็นำไส้ที่เราผัดไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะพับไข่ให้เป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ ไว้แล้วค่ะ เราก็นำจานแบนๆนะคะ มาปิดไว้บนไข่ แล้วก็คว่ำกระทะเลยค่ะ อย่างเร็วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะ ไข่ยัดไส้ของเรา พาดูกันค่ะว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ ไส้ของเรา ไปแล้วค่ะ สำหรับเมนูไข่ยัดไส้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจป้าปุ้ยพาทำพากิน Channel เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ